ครับสวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Anan Nen ครับ วันนี้เราจะมาทำลาบครับลาบหมูผสม ตับหมู เดี๋ยวเราจะมาทำกันให้ดูนะครับ ครับเราจะเอาหมูสับครับไปลวกสักพักหนึ่งพอให้หมูสุกครับ แล้วเราก็จะมาทำ วิธีการทำลาบกัน อันนี้เครื่องปรุงนะครับ มีน้ำปลา มีน้ำตาลนิดนึง แล้วก็มีข้าวคั่ว หัวหอม ชี หมูสับ มะนาว อันนี้ไส้เครื่องเคียงครับ เครื่องเคียงจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วเราก็จะมี หนังหมูครับ หนังหมูเพื่อเพิ่มความกรุบกริบกรุบกริบ ให้กับลาบจะได้มีรสชาติ ถ้าคนชอบเผ็ดก็จะใส่พริกขี้หนูไปเยอะๆนะครับ ถ้าไม่เผ็ดมันก็จะไม่อร่อย โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการทำอีกครั้งหนึ่งครับ แค่ ก็จะมาเอาส่วนผสมลงไปเลย หัวหอมใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะคนเข้าหากันนะครับ คนเข้าหากัน คนให้ทั่ว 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 นี่ก็จะมีกลิ่นหอมออกมานิดๆ แต่เรายังไม่ได้ปรุง กลิ่นหอมออกมานิดๆครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็ตามใจคนทานนะครับ เอาขนาดย่อมๆมาก่อน น้ำปลาไป3ช้อน 2 3 โอเค 4 เกินนี้แล้วนะครับ เกินแล้ว อันนี้น้ำตาลทรายนิดนึง นิดนึงครับ กลัวมันจะหวาน เพราะกับข้าวหวานแล้วมันจะไม่อร่อย อันนี้ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่ว หอมหอมครับ หอมหอม พริกป่นครับ พริกป่น พริกป่น ตามใจชอบนะครับ ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็จะใส่ไปให้เผ็ดนิดนึง คนครับ คนให้ทั่ว คนให้ทั่วครับ พอดีลืมหยิบทัพพีที่คนมาครับ พอช้อนมาเราก็จะคนไม่ถนัด อันต่อไปนี่ก็จะเป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงเราใส่น้ำปลา เอาเลยครับ ใส่น้ำปลาไปแล้ว โอเคน้ำปลาไปแล้ว มะนาว ปกติก็ต้องเปรี้ยวหน่อยนะครับพอดีตอนนี้มะนาวแพงนิดนึง แล้วก็บีบลงไป บีบลงไปสัก2ลูกครับ บีบลงไปสัก2ลูก มะนาวไม่ค่อยมีน้ำนะครับตอนนี้ช่วงหน้าแล้ง มันก็จะ แพงหน่อยลูกละประมาณ5 บาท โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะครับตอนที่เราตักใส่จานแล้วอันนี้เราก็ปรุงตามใจชอบ